มากินขนมจีน น้ำยาหม้อดำกับผักสดๆบ้านแม่กันครับ มา เดี๋ยวมาดู อันนี้ น้ำยาอามาใกล้ๆเลย อ่ามาใกล้ๆเลย มาใกล้ๆเลย อันนี้หม้อน้ำยานี้น่าจะ อายุประมาณยี่สิบกว่าปีแล้ว ขนมจีน น้ำยาหม้อดำกับผักกวางตุ้ง อันนี้ปลูกเองไม่ใส่สารพิษ พริกทอด ขนมจีน น้ำยาหม้อดำกับผักพลึก อันนี้มันยังไม่เป็นดอก Double tap พริกทอดนี่หอมมาก ขนมจีน น้ำยาหม้อดำ กับผักชีลา หอม อันนี้ แถมผักชีป้อมด้วย ผักอีตู่ไม่มีวันนี้ ขนมจีน น้ำยาหม้อดำ กับผักกูดในกอ อันนี้คือเฟ้นหาจากในกอเลย ยอดใหญ่มาก สุดยอด ขนมจีน น้ำยาหม้อดำ กับผักเน่า อืม อืม อันนี้ ผักเนี้ย ไม่ค่อยป่งเพราะว่าฝนไม่มี จะป่งช่วงหน้าฝน หวานมาก